ฟัง การแสดง ผม นักแสดงฟรีแลนซ์ นะพวกเราคนแผนเมืองเพชร หน้า
เพชรบุรีจ้ะ
ตาไม่ดี แต่ว่ามีทีเด็ด อาจจะลอง ไม่เสร็จไม่สม มาด้วยความเคารพ ที่นพรัตน์ สมพรชี้ชัดบ่งชี้ สมพรชี้ชัดบ่งชี้ งานนี้ไหว้ครู นะผู้ดูสุขี ให้เงินทองกองล้นที่ทับถม ขอ ฝากกายที่ไรเกียรติเอาไว้ เชียร์เชียร์ผู้ชม
ร้องดีจริงๆนะครับผมตื่นเต้นมากวันนี้คนเยอะจริงๆเลย
ตื่นเต้นดีใจ
มือไม้สั่นเลย ไม่เกินรับรางวัล รับรางวัลก่อน มารับรางวัลสักสามชั่วโมงนะจ๊ะแม่จ๋า
มีเขาหากู
ขอบคุณแม่มากครับพูดถูกใจ
ขอบคุณพระเอกรับเชิญนะครับ พร้อมทั้งดาวตลกน้องมอสนะครับน่ารักทั้งคู่เลย
เดินทางมาไกลนะแม่เนาะ
เอาร้องก่อนเร็ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวช้าลิเกหลังลงเยอะเลย
เออ ขึ้นมาเดี๋ยวลงเองแป๊บนึง กราบท่านหญิงท่านชายขอให้ท่านมีโช
โอ้
ค
เสียงดีว่ะ
เสียงดี
เอาร้องไป
ไรทุกข์ไรโศกโรคภัยให้นอนหลับฝันดีก็ขอให้มีตังค์ใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญขอให้แม่แม่จงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองขอให้แม่แม่จงเจริญ วันนี้ให้สิทธิ์ให้พรเต็มที่เลยรับไปเต็มๆวันนี้ก็เดิน
อ่า